สโมสรฟุตบอลอะไรชอบแข่งตอนเช้ามืด
มันต้องเป็นทีมแถวอเมริกาใต้
ไม่ใช่อยู่ยุโรปนี่แหละ
เฮ้ยไอ้เต้นถ่ายสิวะ
ทีมอะไรวะ
ฟิออ
ฟิออะไรของมึง
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
เฮ้ย ได้เวลาแล้วโว้ยจะสองทุ่มแล้วอาร์เซนอลจะมาแล้วเปิดรอเลย มาร์ติเนลลี่ลงด้วยเว้ยวันนี้
เอ้ยสองทุ่มแล้วเว้ยสองทุ่มแล้วดูเจอเก้นคอปดีกว่านัดอำลาเนี่ยลิเวอร์พูลเปิดเลยเปิดเลย
เออ เฮ้ยเดี๋ยว กูดูอาร์เซนอลอยู่
เฮ้ยลิเวอร์พูลแข่ง กูต้องได้ดูดิ
ลิเวอร์พูล เอ้า
เฮ้ยทุกคนหยุดเลยเว้ย
ทำไมวะ
เปิดแมนยูทีมลุ้นแชมเปี้ยนชิพดิ
แมนยูลิเวอร์พูลเฮียอะไรกูดูอาร์เซนอลอยู่ทีมพวกมึงเตะกี่โมง
สองทุ่ม
มึงอะ
สองทุ่ม
กูก็สองทุ่ม
เอ้าเตะพร้อมกันน่ะ
เอ้าไอสัตว์อย่างนี้ยังไงอะกูแหละกูต้องได้ดู
ยังไง
เฮ้ยไม่ได้กูต้องดูแมนยูสิวะ
กูต้องได้ดูสิวะกูถือรีโมท
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่มันนัดสุดท้ายของเจอร์เก้นคล็อปนะเว้ย
เฮ้ยไม่สอนละ
เฮ้ยแต่กูจะดูแมนยูของกู
เฮ้ยไม่เอาทีมมึงไม่รู้เลยเฮียไม่เอา
เออทีมมึงเว้ย ไปไป
เฮ้ย ไอ้ไอ้ไอ้พอพอเดี๋ยวเดี๋ยว แย่งอย่างนี้กูว่าไม่ได้เรื่องละในเมื่อเราตัดสินกันเรื่องดูบอลน่ะเราก็ต้องแข่งขันกันด้วยความรู้เรื่องฟุตบอลสิวะ
ยังไงวะ
พุ่งแน่จริงไหมล่ะ
กูแน่จริงอยู่แล้ว
ได้งั้นเริ่มเลยคำถามแรกสโมสรอะไรชอบดนตรี
ฮะ
บาซ่า
ฮิตเลเมลิด
ฮิตตอบบาเยิร์นมิวสิกแต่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 
เขามีแต่บาเยิร์นมิวนิก
เออหนึ่งศูนย์คุณนำเฮ้ย
ขี้โกงว่ะมึงนำใช่ไหม
เออ
ถ้ามึงนำกูว่า in the end แหละ
เฮ้ย วัดดิ I don't know why นั่นมันถึงกิน
เฮ้ยลิเกนบายเวน
เฮ้ยเอาละเนี่ยมึงนำใช่ไหมหนึ่งศูนย์สโมสรฟุตบอลอะไรชอบแข่งตอนเช้ามืด
มันต้องเป็นทีมแถวอเมริกาใต้
ไม่ใช่อยู่ยุโรปนี่แหละ
เฮ้ยไอ้เต้นถ่ายสิวะ
ทีมอะไรวะ
ฟิออ
ฟิออะไรของมึง
ฟิออเล่นตีห้า
ชิบหายแล้วตีสี่ก็ไม่ต้องเตะกันเลยเจเวนเขามีแต่ฟิออเรนติน่า
เฮ้ย
กูไม่รู้อะไรหนึ่งหนึ่งแล้ว
เฮ้ยถ้าหนึ่งหนึ่งมีแต่เราที่ยังไม่มีคะแนนมันมาทางอิตาลีแล้ว
ได้
สโมสรไหนชอบทารุณสัตว์ที่สุด
เฮ้ยยูเว่
ผิด
เอซี
ผิดสโมสรที่ชอบทารุณสัตว์คือปลาหมา
ไอเวนเขามีแต่ปาม่า งั้นสโมสรอะไรผูกเชือกไม่เก่ง
แมนซิตี้
ผิด
เฮ้ย
เลเวอร์คูเซ่น
ผิดคำตอบที่ถูกต้องคือลิวมัดผิด
เฮ้ยเขามีแต่เรอัลมาดริดไอ้บ้าตากูบ้างเออสโมสรฟุตบอลอะไรเวียนหัว
อาร์เซนอล
ไม่ใช่
เฮ้ย
บาซ่า
ไม่ใช่
อะไรอะ
กาลาซาตาลาย
เฮ้ยจริงด้วยสัตว์ไปถึงลีกตุรกี
เขามีแต่การตาสลายหรือเปล่า
เออ
เฮ้ย
ไม่รู้อ่ะกูน้ำแล้ว
แล้วสโมสรอะไรล่ะชอบเล่นมุก
นิวคาสเซิล
ผิด
เชลซี
ผิด
อะไรอ่ะ
สโมสรที่ชอบเล่นมุกคือดินาโมเชียบนี่
เขามีแต่ดีนาโมเคียฟไอ้บ้า
หมดแล้ว
หมดมุก
หมดครึ่งแรกแล้วไอ้เหี้ยมาเคลียร์กันอยู่นั่นแหละสรุปเอาไงเนี่ยมึงจะเคลียร์กูเลยมาเคลียร์กูเลยมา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 
เออเอาไงอะ
เออเอาไงปล่อยฉุบไหมล่ะจบจบ
อ่ะก็ได้ปล่อยวิฉุบก็ได้
มา
ยันยียาวปักเป้ายิงชุบ
ผู้ชนะ
ไอ้นิกกี้
มันเอาโทรทัศน์ไปแล้ววิ่งตามไปแล้ว
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า